จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าโรงเรือนเห็ดขอนขาวนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเกือบบ่ายโมงนะจ้ะเนาะ อุณหภูมิอยู่ในโรงเรือนนะจ้ะเนาะ ตอนนี้ประมาณ 42 นะจ้ะเนาะ อุณหภูมิ 42 จ้า ในโรงเรือนนี้มีที่จับอุณหภูมิและจับความชื้นนะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ 42 นะจ้ะเนาะ สิเข้ามาตัดเห็ดขอนขาวนะจ้ะเด้อ สิพาพี่น้องเข้ามารับชมเนาะจ้ะ อันนี้คือเห็ดหน้าแรกเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่จ้ะ เปิดมาแล้วเห็ดเขาก็บ่หงิกบ่งอเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เขาก็ให้ผลผลิตหลายพอสมควรอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าดอกเขาก็สิบ่บานเท่าที่ควรนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าอากาศร้อน อากาศร้อนแล้วก็เฮ็ดให้ดอกเขาหงิกงอ แต่ว่าเขาก็บ่ได้แก่เด้อพี่น้องเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือเห็ดหน้าแล้งเด้อจ้ะเด้อ ก็เก็บไปบางส่วนแล้วนะจ๊ะ ส่วนมากก็สิเก็บช่วงตี 3 นะจ๊ะเนาะ ตี 3 แล้วก็ส่งตอน 6 โมงเช้านะจ๊ะ ก็ส่งตามร้านค้าทั่วไปเนาะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้ก็เห็ดขอนขาวก็ขายดีพอสมควรค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงที่หน้าแล้งแล้วก็บ่มีเห็ดป่าเนาะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ถ้ามีแสงเข้า คันบ่ชัดก็ขออภัยหลายๆ นะจ๊ะเด้อ อาจจะมีแสงเข้านะจ๊ะเนาะ เพราะว่าข้างนอกก็แดดแฮงพอสมควรจ้ะ อันนี้ก็เป็นช่วงเกือบบ่ายนะพี่น้องเนาะ เที่ยงกว่าๆ จ้า เห็ดขอนขาวเนี่ย ถ้าอากาศร้อนเกินไปนี่ ต้องเข้ามาเบิ่งบ่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ 2-3 ชั่วโมงต้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คันซั้นบ่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาสิแก่แล้วก็สิบานไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่จ้า เปิดมาก็เห็ดก็บ่เสียเนาะจ้ะเนาะ เห็ดก็บ่ฝ่อเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหน้าแรกดอกเขาก็ใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะจ๊ะ อันนี้บ่ได้เปิดหลายเด้อจ้ะเด้อ ประมาณ 1,000 กว่าก้อนนะจ๊ะ อากาศร้อนเกินไปก็มีผลกระทบต่อเห็ดอยู่นะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ต้องพยายามเข้ามาเบิ่งดุๆ เด้อจ้ะเด้อ คันซั้นแล้วเขาสิบานแล้วก็สิแก่เร็วนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า